พูดดังหน่อยนะ
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใจอยู่แป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
แต่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้สิไม่รีบไม่รีบขอหายใจก่อน
ไม่รถหนูจอดได้แค่ 2
เออเดี๋ยวค่อยบอก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเพิ่ง6 โมงเอง
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
สามารถ
เดี๋ยวตอนท้ายอย่าตอนท้าย
กับใครอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวตอนท้ายนะ
สามารถแบบ เชิญชวน introduce อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่าแบบ how do you feel after the trend has gone viral ประมาณ
ได้เหมือนแบบเราพูดแบบเชิญเหมือนสวัสดี introduce แล้วเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่
อ่ะพร้อมไหมคะ
ก็ได้
พอได้พอได้
แป๊บนึงแป๊บนึงให้นางคุยกัน
พอได้อยู่
พี่ออฟพร้อมยังพี่ออฟพร้อมยัง
กระแตขยับซ้าย
โอเคสวย
ผมได้ไหม
อ่ะไปนะ พร้อมจ้า
อืม
แต่
พูดถึงกิจกรรมวันนี้ว่าที่ไปที่มาอะไรยังไงบ้าง
เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
ช่วยปิดลำโพงหน่อยได้ไหมครับ
ปิดลำโพงไปเลยใช่ไหม
ถ้าโดนลิขสิทธิ์กระแตช่วยพี่ด้วยนะ
โอ๊ย
ไม่บอกให้เขาปิดก่อนไหมเขาปิดก่อน
ไม่โดน
ไม่มันจะเคลมลิขสิทธิ์ลง
หนูบอกเขาปิดเพลงก่อนก็ได้เขากลัวเดี๋ยว
ไม่โดนหรือไม่รู้
save ไว้ save ไว้
โดน save ไว้ก่อนเดี๋ยวโดนปิด
โอเค วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมีกิจกรรมนี้
รอปิดกันไหม
เอาเหรอ
<laughs> เขากลัวเด้งนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันวูบปุ๊บ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาน่ารักมากเลย
<laughs>
นี่ต้องแต่งแบบนี้
มันหล่อ
นี่ไม่ได้ตื่นมาแล้วเป็นชุดนี้เลย
เลิศว่ะ
น่ารักมากเลย
เริ่มได้ไหม
เริ่มเลยปิดหรือยัง
ไม่เพราะว่าไม่น่าจะปิดแล้วล่ะน่าจะเปิดคอไปเลยแหละ
ไม่เขาปิดเพลง
แม่หวานนะเขาปิดลูก
มันไม่มีใครประสานมันต้องวิ่งอ่ะ สกายวิ่งไปบอก
อันนี้คือพี่ถือ ปิดแล้ว
ปิดแล้วโอเค
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มอ่ะกระแตพูดถึงกิจกรรมวันนี้จ้ะ
มันเริ่มจากว่าด้วยเพลง Bangkok City กระแสมันไวรัลมากๆใช่ไหมคะตอนนี้คือคนไทยมาใส่สบายกันแบบ fever มากเลยแล้วเราก็ ย้อนกลับมาตอนที่เรามาทำคอนเทนต์ใส่สบายกันตอนแรกๆเราก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็คือมาเต้นตรงหน้าต้นโพพ่อปู่โพบาบาซุง ในคลิปนั้นที่แต่ลงไปอะค่ะแล้วก็ทางเจ้าของที่เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อปู่เขาชอบนางรำนะ
ค่ะ
เราก็ยกมืออธิษฐานบอกว่าถ้าเพลงนี้มันไวรัลเหมือนที่หนูตั้งใจถ้ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เราแบบว่าต้องการให้มัน mass อะหนูจะเอานางรำมาถวาย100 คน เกิดจากแค่ว่าเราอยากจะแบบว่านำนางรำมาถวายให้พ่อปู่แล้วก็ด้วยความที่วันนี้ก็
ทำให้เพลงปัง
มาแล้วก็เลยอยากชวนทุกคนที่จะมาทำคอนเทนต์ Bangkok City อยู่แล้วอ่ะก็มาเจอพี่แต่มาใส่ชุดไทยแล้วมาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็เลยเป็นการรวมพลปรากฏการณ์แบบว่าคนไทยห่มสบายประมาณนั้นใช่ค่ะ
มันทำให้ รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะ100 คน
อะไรนะ
มันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะ100 คนที่รวบรวมมา
ยากมาก <laughs> เพราะว่าแต่ละคนคือด้วยความที่แต่มีเวลาคุยกันแค่2 วันเพราะว่าคิวแต่คือได้วันนี้ ก็เลยแบบว่า ให้น้องๆทางมสวค่ะ เป็นชมรมเด็กๆนาฏศิลป์นะคะ รวมตัวกันมาด้วยใจเลยค่ะ น้องๆก็คือน่ารักมาก คุณครูก็น่ารักมาก ใช่ค่ะ
เพลงนี้เองมันได้รับกระแสตอบรับไปถึงแบบต่างชาติเลยเหมือนกัน ต่างชาติก็หันมาใส่สไบผมนุ่งยีนเหมือนกัน
สบายนุ่งสบายแล้วก็เปายุกับยี
คือต้องบอกว่าด้วยความที่ เพลงนี้ค่ะ แต่ตั้งใจ ทำออกมาเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อยากให้ ทั่วโลกได้เห็นความสวยงามของบ้านเมืองเราอยู่แล้ว เราก็เลย อยากให้ คนไทยทุกคนนะคะได้เล่นแผ่นเสียงเพลงนี้ แล้วก็แต่งตัวแบบความ culture ความวัฒนธรรมแบบเนี้ยแล้วชาวต่างชาติเข้ามาในแผ่นเสียงก็เห็นความสวยงาม คืออันนี้คือความตั้งใจเลย เหมือนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเราไปเที่ยวนิวยอร์กเราก็จะแบบใส่แผ่นเสียงนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราอะแล้วเขาใช้แผ่นเสียง Bangkok City เขาก็เข้ามาเห็นความสวยงาม แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วพอเราเข้าไปในแผ่นเสียงก็จะเห็น คนไทยเนาะใส่ชุดไทยแล้วสวยกันหมดเลยแล้วตอนเวลาแต่ดูแบบขนลุกตลอดเวลาแล้วมันภูมิใจมันตื้นตันอะ
เกินคาดไหมพอมันกลายเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้
เกินคาดหมายเกินคือแบบ ถ้าพูดตรงๆคือมันเหนื่อยอยู่เหนื่อยมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าชื่อเพลงเนี่ย Bangkok City แน่นอนว่าความรู้สึกแต่ตอนนั้นอ่ะคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเพลงอะไร Bangkok City ชื่อประเทศชื่อเมืองอะไรคนอาจจะไม่ได้รู้สึกแมสมากแต่เราทำเพราะเราอยากทำเพราะเราชอบเรารู้สึกว่า มันคือใช่แหละมันคือความเป็นตัวตนคือถ้าย้อนกลับไปอ่ะแต่เป็นคนที่พยายามใส่ความซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปตั้งแต่แบบอัลบั้มแรกเลย เปิดใจสาวแต่ แล้วเราเป็นสาวเหนือมันก็เฮาก็ใส่ชุดแมวอยากใส่เตี่ยวแมวเป็นสาวดอยแล้วทุกคนก็ออกมาใส่ชุด กางเกงแมวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจแล้วกลับมาตอนเมรีแล้วก็เอาท่ารำมาใส่เนาะเป็นการประยุกต์ความ
ค่ะ
modern แล้วมาเพลงเนี้ยเราก็พยายามใส่ความเป็นตัวเราที่เป็นไทยเพราะเราอยากแบบให้โลกรู้ว่าศิลปินไทย culture มันสวยงามใช่แล้วก็ดีใจค่ะมันเป็นความสุขแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมีคนเนี่ยมาพากันใส่ชุดไทยเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะ พี่ๆดาราอินฟูน้องๆทุกคนน่ารักมากคือทุกคนไม่ได้ทำเพื่อกระแตอะไรอย่างนั้นนะทุกคนทำเพราะว่าฉันอยากให้เห็นว่าเนี่ยสบายประเทศฉันมันสวยเว้ยอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนั้นเพราะแต่รู้สึกว่ามันดีใจอ่ะแล้วกลายเป็นว่าแล้วใช้เพลงแผ่นเสียง Bangkok City ด้วยก็ดีใจไปอีกใช
เออ ที่บอกว่ามัน่เกินคาดมันเกินคาดแค่ไหนสำหรับยอดวิวเอ่ยกระแสเอ่ยสำหรับกระแต
อ่ะถ้าพูดอีกว่า <laughs> เพลงเนี้ยตอนแรกเลยนะพี่แต่ตั้งใจทำแบบอลังการเลยอยากไป4ภาคเลยด้วยซ้ำในมิวสิกวิดีโออ้าวใช่ โอ้โหแต่ว่าเรา จะบอกไงดีอะพอมันโปรเจกต์มันใหญ่ มันฟุ้งไปหมดเลยว่าเราอยากจะ represent ความสวยงามทั่วประเทศเลยเนาะจะไปทั้ง 4 ภาคเลย บวกลบแล้วโอ้โห เราก็ศิลปินตัวเล็กๆ งบเราก็ไม่ได้มีมหาศาลขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าโปรเจกต์หน้า พี่แต่มีเพลงที่จะดันซอฟต์พาวเวอร์ยิ่งกว่านี้อีก ถ้าแบบมีผู้ใหญ่ใจดีหรือสปอนเซอร์อยากจะสนับสนุนผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ก็สามารถทักมาได้นะคะ เราจะจัดเต็มให้เลย เพราะว่าเพลงนี้อย่างที่บอกว่าแต่ก็คือทุ่มทุนเองทั้งหมด เพราะว่าด้วยความรักในความเป็นไทยของเราแค่นั้นเลย มันเกินคาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ากลับย้อนกลับไปอะค่ะ เราก็ไปตามจุดต่างๆในมิวสิกวิดีโอเราก็ไม่คิดว่าน้องๆจะออกมาใส่สไบตาม แล้วก็มีอินฟลูดารามาใส่ตาม มัน happy มาก หลายๆคนนึกว่าเราแบบเฮ้ยจ้างเขาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้จ้างนะ
ไม่เขาออกมาใส่เอง ซึ่งเราอะภูมิใจที่เขาแบบเห็นถึงความตั้งใจในการที่เราอยากผลักดันตรงนี้ใช่
อันนี้เรา วางกับโปรเจกต์ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วเหรอแต่สำหรับที่มันเกิดกระแสแบบนี้
ใช่ค่ะ มีเพลงต่อที่ตอนนี้กำลังขึ้นเพลง แล้วก็น่าจะปล่อยช่วงสงกรานต์
ว้าว
อะไรต่อคะที่กระแตกำลังจะผลักดันนอกจาก
พอดีเลย
มันยังคงสอดแทรกความเป็น
แบบชุดสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรต่อที่เราอยากผลักดันใช่ไหมคะโอ้โฮ
มีสบายละ
ความสวยงามของประเทศไทยอะมันมีทั้ง culture รอยยิ้มเสน่ห์ของคนไทย อาหาร วัฒนธรรม ความม่วน ความ joy ของบ้านเมืองเรา ความเป็นนักมวยของกระแต คือมันเยอะมากเลยอะ เราแบบอยากทำให้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยตอนนี้
กระแตแต่จริงๆแล้วก็มีอีกเสียงเล็ก
กระแตรู้สึกไงบ้างว่า
ๆ บอกว่าเออเอาสบายมาใส่กับกางเกงยีนมันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมี drama ใช่ไหมคะ บางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมกับการเอาสไบมาใส่กับยีนส์ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดค่ะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นความคิดของแต่ละบุคคล เราเองอะเรารู้สึกว่าเราดีใจที่อย่างน้อยผ้าไทยไม่ได้พับอยู่ในตู้
เออ
อันนี้หนูคิดแบบนั้น เพราะว่าผ้าไทยจะเอาออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีงานสำคัญหรือต้องเข้าวัดเข้าอะไร แต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยสไบไทยมันสามารถใส่ได้ประยุกต์ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งน้องๆ เจนใหม่ๆ ก็เอามาใส่กันหนูว่ามันก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทย แต่มันสามารถ mix กับความสากลแล้วก็ความร่วมสมัยในยุคนี้ได้ ซึ่งแน่นอนมันก็มีทั้งดราม่าที่แบบไม่เหมาะสม แต่สำหรับแต่อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะหนูว่ามันเก๋นะ
เราทำใจไหมวันแรกที่เราจะต้อง
มันเก๋
present ชุดนี้ออกมาว่ายังไงมันก็ต้องมีกระแสที่ไม่เห็นด้วย
เออไม่ได้ตั้งรับด้วยเลยว่าจะมี drama เพราะว่าจริงๆอะการใส่สไบนุ่งยีนอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมีมาก่อนแต่ด้วยนะใช่แต่อาจจะไม่ได้ถูก
แค่เรา
พูดถึงเยอะใช่ค่ะ
มีความนอยไหมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจจริงๆ แล้วตั้งใจที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับคนไทยอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอแบบนี้มีคนวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแต่เอง
ไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเกินคาด <chuckles>
ตีไปแล้ว
มัน mass ไปแล้วอะ แล้วแน่นอนมันมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจ แต่มันน้อยมากถ้านับเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในพลังของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
แต่นี่คือความตั้งใจที่จะเผยแพร่แล้วก็สานต่อให้มันอยู่กับเราไปนานๆถูกไหมสำหรับผ้าไทย
คืออยากให้มันยาวไปแบบสงกรานต์ปีหน้ายาวไปเรื่อยๆ จนแบบมันเป็นเหมือนแบบ culture ประจำของเราอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งเราก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยาก represent ในความเป็นไทย ใช่ต้องรอติดตามชมนะคะ อยากให้ทุกคนมาผลักดันความซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ด้วยกัน
พี่แต่มันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่เขาถกเถียงกันเรื่องผ้าไทยที่ออกมา คือแบบบ้างก็บอกเป็นผ้าจีน
อือหือ เออ
ตรงนี้กระแตมีวิธีให้เลือกยังไงว่า
เอามาจีนบ้างไม่ใช่ผ้าไทยบ้างอะไร
พอจะ
นี่ล่ะเข้าใจมากเลย
ส่งมาจากขอนแก่น
อันเนี้ยแต่เห็นดราม่าอยู่ค่ะ ที่แบบว่าเออเนี่ยมีแบบช่างทอคนไทยบางคนเนี่ย
ไม่ได้รับการสนับสนุน
น้อยใจ แล้วก็ขายไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนไปสนับสนุนสไบที่มาจากต่างประเทศ
อ่า
ใช่ อันเนี้ยสำหรับมุมแต่อะแต่เข้าใจมาก แต่จะทำยังไงดี เพราะว่าคนรุ่นใหม่หลายคนก็ไม่ได้รู้ว่าผ้าแบบเนี้ย
ต้องไปหาที่ไหน
คือผ้าไทยไหมเออ
เรียกอะไรผ้าไทยแท้ไหม แล้วอีกอย่างความสะดวกสบายของคอนเทนต์นี้ก็คือมันมีร้านให้เช่า
อืม
เขาก็เหมือนอยากมาร่วมสนุกแล้วเขาก็ไปเช่าชุดกัน เขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสว่ามีอันนี้ผ้าไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรื่องผ้าอะไร
อันนี้มันก็เลยแบบทำให้มันต้องใส่ เพราะว่าเขาไม่รู้ แต่ถ้าเขารู้หนูคิดว่าทุกคนน่าจะอยากร่วมกันใส่อย่างวันเนี้ย
อืม
แต่ก็ใส่ผ้าไหมไทย
อ่า
ที่ทอโดยคนไทย
อืม
อันนี้เป็นผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อยากจะสนับสนุนเต็มที่สำหรับพี่น้องชาวไทย คุณแม่ที่ทอผ้าไทยหรือผ้าจากฝีมือคนไทย ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ใส่ก็จะดีมากใช่ค่ะ
อ่า ในมุมหนึ่ง
พี่แต่หนูขอภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ เพราะว่าพี่แต่เนี่ยก็คือ
อันนี้เอาอันนี้ก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 
ได้ขอหนูแยกดีกว่าใช่
ได้ได้
อ่ะพี่แต่ในมุมหนึ่งมันทำให้เด็ก Gen Z เนาะที่เขาอาจจะแบบไม่ได้โตมากับความเป็นไทยอะไรเงี้ยหันมาใส่ผ้าไทยแล้วก็แบบ
ค่ะ
adapt แล้วเขารู้สึกว่าชอบมากอะไรเงี้ยโดย
ใช่แต่ว่าก็
ค่ะ
มีพี่แต่เป็นไอดอลอย่างเงี้ยเรามองไงบ้าง
ดูอารมณ์รวมด้วย
โอ้โฮเป็นเกียรติมากมันดีใจค่ะ
เออ เออ
ตอนนี้ไปทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มตั้งแต่เด็กน้อยจน
เออ ตัว
คุณยาย <chuckles>
คุณยายเอ อ
แล้วก็รวมไปถึงต่างประเทศตอนนี้ก็มีแบบว่าศิลปินหรือว่าเป็น Influ ชาวเวียดนามแท็กมาหากระแต
เออชอบเวียดนาม
หรือก็อินโดนีเซีย
จีน
เพื่อนบ้านเมียนมาประเทศลาว น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีจีนด้วย ตอนนี้แบบ viral ไปแบบเกือบทุกประเทศในเอเชีย
ทุก ในเอเชียแต่แล้วมีผู้ใหญ่แบบมาช่วยผลักดันเราไหมเพราะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันทำเพื่อคน
ใช่ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มาก
ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้
ให้ทาย
เออ
มีใช่ไหมมีไหม
มีไหม
มีไหม
ถ้าโปรเจกต์ Bangkok City อ่ะคือแต่ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาผลักดัน
เออ
แล้วก็ไม่ท่านหนูเอางี้ดีกว่า เขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
เออ
ใช่ แล้วก็เราคิดว่าเราทำเพื่อให้เขาเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าหนูคิดว่าถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนจะดีมากเลยเป็น
อืม อ๋อ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาพร้อมที่จะแบบมาช่วยหรือ
demo ก่อน <chuckles>
support เราใช่ไหมครับแต่เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเราถูกพูดถึงตามหน้าข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ แต่หนูคิดว่า จะต้องมีแน่ๆ หนูมั่นใจว่าทุกคนจะอยากเห็นความสวยงามที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้แต่ถ้าแต่คนเดียวหนูไม่มีพลังมากพอจริงๆหนูอยากได้ความแบบสนับสนุนแล้วก็แรง
ครับ ตอนนี้เพลง
support จากทุกคน
ครับตอนนี้เพลงเป็นกระแสแล้วแหละเราจะรับมือกับดราม่าที่จะตามมาอีกยังไงบ้าง
เออเพราะหลายคนมองว่า ท่อนดนตรีบางทีมันก็
บางช่วงมันเหมือนเพลงเพื่อนบ้านนะคะพี่แต่
ไปเมนว่าเหมือนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้กระแตอยากจะอธิบายยังไงบ้าง
ท่อนไหนอะ <laughs> ท่อนไหน
อะไรเขา
คนใส่ยำ
ในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไส้แยมเหรอ
ใส่แยม
<laughs> เขาบอกว่ามันเหมือน
ใส่แยมใส่ยำ
เนื้อเพลงเขมรอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเหรอ ไม่เหมือน
เออ
มันร้องว่าสยาม
เนี่ย
เออ
แต่ว่าฝรั่งเวลาเขาออกเสียงเขาบอกไซแอมป่ะ
ไป
เออ มันออกเสียงว่าไซแอมอ่ะ เราก็เลยต้องไซแอมไซแอม
แต่บางคนร้องเป็นใส่ยำพี่แต่ยำ
ใส่ยำมาม่าใส่แยมก็มีตอนนี้
ก็อยู่ห้วยขวาง
ยามาฮ่า
ใช่
ก็ยืนยัน
ตรงนี้รู้สึกไงเราเสียใจไหมพอคนแบบว่ามันเมนในแง่ลบอ่ะ
เออคนบอกมัน
ไม่ได้อ่านเลย ถ้าอันไหนแบบขึ้นต้นมาปุ๊บรู้สึกว่าจะมีพลังงานลบเราเลื่อนออกเลย
โอเค
<laughs>
ก็คือเป็นวิธีรับมือของเราณตอนนี้ใช่
และ
ใช่ใช่เพราะ
ไหม
คือ
เราอ่ะเจอกับพลังงานเยอะแยะรอบตัวเนาะถ้าเราเลือกเอาพลังงานลบ มันก็จะทำให้เราเหมือน toxic ไปด้วยอะค่ะ มันก็จะเหนื่อย
เออ
แต่เราเลือกมองแต่เม้นบวกๆเราก็จะรู้สึกสดใสอะ
อ่าโอเค ก็ยืนยันว่าไส้แยม
ใช่ ใช่แอม เพลงต่อไป
จะบอกเลยเหรอ
เฮ้ย เพลงต่อไปบอกเลยว่ามันอลังการแน่นอน Made in Thailand แบบที่แท้
ว้าย
true
ปล่อยกี่โมงปล่อยเมื่อไหร่
อะไรที่เกี่ยวกับสงกรานต์หรือเปล่า
กำลังรอทำดนตรีอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ลงทุนเองด้วย
ก็คือ
แต่ว่ากำลังหางบทำมิวสิกวิดีโออยู่เหมือนกัน
โอ้โห อ้อนงบตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
หางบตรงนี้
หนูจะไปสี่ภาคเลยนะ
เออจะทำให้ไวรัลกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพราะอยากให้เห็นความสวยงามแบบของบ้านเมืองเราแบบทั่วประเทศเลยอ่ะ มันสวยทุกที่เลยทุกภาคเลย
ครับ
ใช
เพื่อ่แต่มีอะไรจะฝากขอบคุณที่แฟนๆให้การแบบสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้เกินคาดกับสิ่งที่เราได้วางไว้ด้วย
ค่ะ คือก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณที่ทุกคนนะคะ เห็นความตั้งใจ ความพยายามของกระแตที่กำลังจะแบบผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพราะเชื่อว่าทุกคนเห็นแน่ๆ เพราะว่าตั้งแต่ชื่อเพลงยันเนื้อเพลงการ ใส่ดนตรีไทยการเอื้อนในความเป็นไทย แล้วก็แต่ก็เป็นคนแรก ๆที่เอา ความเป็นไทยมาใส่ในเพลงแบบจัดเต็มมากเนาะ แล้วก็มันถูกพูดถึงแล้วก็ยังไม่พอมีน้องๆเนี่ยได้ใส่ชุดไทยตาม แล้วก็มีแบบดาราน้องๆ ทุกคนออกมาทำซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ด้วยกัน คือแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆ แต่ว่าทุกคนอะทำเพื่อประเทศไทย แต่รู้สึกอย่างนั้น แต่รู้สึกว่าทุกคนอะออกมาเล่าเรื่องราวของความสวยงามของบ้านเมืองเรา ผ่านเพลง Bangkok City ของกระแตต้องขอบคุณทุกคนที่ รวมพลังกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ให้โลกได้เห็นความสวยงามของประเทศไทย
ครับ
ใช่ ต้องขอบคุณมาก ๆ แล้วก็อยากให้ใส่แบบเนี้ยไปตลอด แล้วก็พากันแบบว่า support ผลักดัน แล้วก็แชร์ความสวยงามแบบเนี้ยไปอีกเยอะ ๆ นะคะ ใช่
พี่แต่ขออีกหนึ่งเรื่อง ล่าสุดที่เพิ่งไปเจอพี่เวพี่นานา
อ๋อ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้าง
เออ
พี่เวเขาเป็นยังไง
ไปเจอพี่เว
ไปเจอมาเป็นไงบ้าง
พี่แต่
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะช่วงปีใหม่
ใหม่
ก็เขาก็มีความเครียดเป็นปกติ ต้องพูดว่าปกติ เพราะคนเราจะไม่เครียดได้ไงเนาะเจอปัญหาขนาดนั้นนะ แต่ดีขึ้น เพราะว่าเราก็เหมือนให้กำลังใจแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่ดีจริง ๆ เป็นพลังงานดีๆ ที่เราไม่ได้หวัง อะไรกับเขาอะเราเข้าไปเพราะเราเป็นน้องสาวที่เราร่วมงานกัน แล้วเราไม่เคยมีปัญหา แน่นอนว่าแต่ก็ ไม่ได้รู้หรอกว่าพี่เขามีเส้นทางแบบไหน เขาอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปแต่กับแต่เราไม่ได้มีปัญหากันเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเขามีพลังงานดีๆ จากเรามีกำลังใจ เขาก็จะได้ลุกขึ้นสู้ในการที่จะอ่ะแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาล้มแล้วเราพากันแบบเหยียบหรือว่าไม่ได้ให้กำลังใจเขาจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมองว่าเราอยากเป็นน้องที่แบบว่าส่งรอยยิ้มและส่งพลังบวกให้เขาก็น่ารักพี่เขาก็ดีใจ
รู้สึกว่าเขาดีขึ้นยังไงบ้างที่เราสัมผัสได้ในความสนิทของเรา
เรียกว่าคือด้วยความที่พอเขาเครียดมากๆร่างกายเรามันจะมีแต่พลังงานลบใช่ไหมเขาก็หน้าตาเขาก็ไม่ได้สดใส เราก็พยายามให้เขาแบบว่าเข้าใจธรรมชาติ เหมือนไป รู้จักกับพลังงานบวก แล้วก็แบบเหมือนเอาขันทิเบตไปตี เพื่อแบบว่าทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนเข้าสู่พลังงานธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบ
ไปช่วยเขาบำบัดแบบว่าสภาพจิตใจนิดนึง
ใช่ แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วเขาก็รู้สึกดีขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเออมันเบามันโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่กระแตงงไหมพอเราไปแค่ให้กำลังใจเขา
เราก็โดน
ก็มาลงด้านเราว่า ไปให้กำลังใจทำไม
ทำไมไม่ไปให้
เรารู้สึกยังไง
ผู้เสียหายอย่างเงี้ย
ไม่งงเข้าใจได้ค่ะ อุ้ยหนูแบบโดนแรงมากบางคนบอกว่าตอนแรกอะ สนับสนุนลิปกระแตนะ แต่พออย่างเงี้ยคือเลิกซื้อแล้วอย่างงี้
เขาบอกว่าทำไมกระแตถึงไม่ให้เงินเขายืมหรือว่าเขาเคยยืมเงินเราไหมมันมีถึงขั้นนี้ด้วย
คอมเมนต์คอมเมนต์
นานาจิตตัง เราจะแบบไปตอบทุกคนแล้วให้ทุกคนเข้าใจเราไม่ได้แหละ แต่ก็คิดว่าวันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่าทำไม ใช่แล้วแต่เชื่อว่าการส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
มัน
เขาเคยยืมเงินเราไหมคะลูก
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลยจริง
ไม่เคยเอ่ยปากเลย
ที่เคยบอก
ๆ ไม่เคยนะเขาไม่เคยแบบว่าเฮ้ยกระแตอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเจอกันทุกครั้งมีแต่แบบหนูจะสวดมนต์วันไหนลูกหนูจริง ๆเขาเหมือนเขาพยายามหาที่พึ่งอ่ะ ซึ่งแต่แบบเฮ้ยเราจะ ทิ้งเขาเหรอ เราจะหันหลังเหรอมันไม่ได้เพราะว่าแต่เป็นคนที่คือที่บ้านแต่จะมีเทวาลัยใช่ป่ะแล้วแต่ก็ ทำตีขันทำแบบว่าประจำอยู่แล้วสวดมนต์ทุกวันแล้วเขาก็จะทักมาวันนี้น้องไปไหนไหมวันนี้น้องสวดมนต์ไหมพี่อยากเข้าไปหาอะไรอย่างนี้เลย แค่นั้นเลย
แสดงว่ากระแตเชื่อมั่นว่าพี่สาวพี่ชายคนนี้เขาจะหลุดพ้นปัญหาโดยที่เขาไม่ได้ทิ้งหรือว่าไม่อะไรอย่างนี้
เชื่อค่ะเขาเป็นคนน่ารักนะ คือสำหรับหนูนะสัมผัสที่หนูเจอกัน เขาสู้อยู่ค่ะ แล้วก็หนูเชื่อว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเส้นทางเดิมเขารู้แล้วว่าอะไรผิด
แสดงว่ากระแตอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเขามากกว่าที่จะไป โจมตี
อุ้ย ขอไม่ได้หรอก มันห้ามกันไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผิดเขาก็สมควรโดนในสิ่งที่ผิด ทุกคนมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ที่แปลว่ามันมีเหตุและผลที่ทุกคนต้องโดนแต่วันหนึ่งถ้ารู้สึก
อ่า
สบายใจแล้ว เห็นความดีความชอบ เห็นที่เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจกันก็น่าจะดี
ครับแล้วกระแตมีอะไรอยากจะบอกไหมหลายๆคนไม่เข้าใจในตัวเราในสิ่งที่เราพยายามที่จะไปเยียวยาพี่เขาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกยังไงดีหรอสำหรับ
ในมุมเราอ่ะ
แต่ว่าทุกคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่แต่ทำมันเป็นเรื่องราวดีๆ ที่มนุษย์ ควรส่งต่อกัน แค่นั้นเลย เราแชร์สิ่งดีๆให้กันพลังงานดีๆ มันก็ดีกว่ากัน ไปคิดลบต่อกันนะใช่ คิดลบสมองเราก็เจอแต่เรื่องราวที่ไม่ดี ถ้าเราคิดบวก เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาใช่ ประมาณนั้น
พี่แต่คะ
ถามภาษาอังกฤษ
สั้นๆค่ะ
ถามภาษาอังกฤษ
ให้เขาเลยก็ได้ครับ
โอเคค่ะ ก็คือว่า
พูดประมาณ
เขาเอาไปรวม
อ๋อก็แบบว่าเหมือนพี่แต่ก็พยายามผลักดันซอฟต์พาวเวอร์กับแบบวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
แม่ภาษาอังกฤษแป๊บเดียว
อยากให้พี่แบบว่าเชิญชวนก็ได้ค่ะ ให้มาแบบว่าเหมือน appreciate วัฒนธรรมไทยผ้าไทย แล้วก็แฟชั่นใหม่ๆ อะไรประมาณนี้
ขอนึกคำก่อน เราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
เอาที่กระแตพอแบบ
ได้
ใช่เอาที่แบบว่าเข้าใจง่ายมั่นใจอะไรพวกนี้ได้
ได้ โอเค
โอเคไหม
กล้องไหนกล้อง
ไปรวมเลยก็ได้ค่ะ
โอเค โอเค Hi everyone, I'm KT Grata, an artist from Thailand. I'm so excited to introduce my new song KT Bangkok City. เขาเรียกว่าอะไรนะ if ถ้าเกิดเขาจะมา invite ปะเชิญ
I invite you to visit Thailand.
โอเค If you have to plan visit Thailand, I want to invite all you
All of you.
All of you
To see the culture, to see the
เดี๋ยวกันนะ นึกไม่ออกเลยทีนี้ตื่นเต้นเลยข้าพเจ้า
นางเวแต่เต้นอยู่เลย
เต้นอยู่เต้นอยู่โอ้แยกได้ไหม
ได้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 
โอเคโอเค
งั้นกระแต insert ก่อนลูก
จะได้ช่วย
ไม่มันมีคนไลฟ์สดไง
อ๋อ
คนไลฟ์สดแล้วมันยาว
โอเค
insert เลยครับ
ได้ เดี๋ยวขอไปนึกคำนะ จะพูดอยากพูดอยากฝึกให้ได้ <laughs> โอเค
เอาโตชิมาช่วยด้วยก็ได้
ใช่ใช่
เอาโตชิมาช่วยด้วยก็ได้
ได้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 โอเค มีอะไรปิดท้ายอีกไหมคะ
มี